นายทำอะไรอยู่นั่น สวัสดีนายท่านจีแมน อะไร ฉันโดนไอ้ยักษ์นั่นทำร้ายมา ตอนนี้แกกำลังอ่อนดอย มันหมดยุคของแกแล้วไอ้โง่ แกแน่เหรอ จับมันเลยไว้เพื่อน ช่วยด้วย เฮ้ยออกไปอย่ามาแตะต้องใดท่านของข้าออกไปไอ้ลูกกระจอก เฮ้ยหนีแล้ว อยู่ทำไม ขอบคุณมากด็อกเตอร์ ยังคิดว่าแกจะไม่เห็นฉันดูนะ เฮ้ย เอาล่ะฮาฟู เอาจัดการเองนะฮาฟูฮาฟูไม่เกี่ยวด้วยนะครับ โอ้โห มึงตาย